สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกับผู้ที่ติดตามเราบน Facebook และสื่ออื่นๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้มีผมรัฐพลอ่อนสนิท
ผมจำเริญตันสมบูรณ์
ดิฉันวรางคณาชมชื่น
และดิฉันวสมนอุจจรินทร์ค่ะ
ครับร่วมกันดำเนินรายการวันนี้นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่สองเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาประเทศไทยนะครับ เข้าสู่เดือนที่ห้า ของปีแล้วนะครับ ถือว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ ช่วงคุยข่าววันนี้ครับ แน่นอนติดตามสถานการณ์โลกที่เกี่ยวข้องกับโควิด เรื่องราวของการค่อยๆเปิดเมืองนะครับ ผ่อนมาตรการล็อกดาวน์ในสหรัฐของหลายรัฐเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากนั้นแล้วเรายังมีมุมด้านสุขภาพครับ รายงานเกี่ยวกับ ความพร้อมด้านวัคซีนและอาการของโควิด รวมถึงเทคโนโลยีของ Apple ที่จะรับรู้ได้ว่าคุณนั้นกำลังใส่หน้ากากอยู่ขณะที่พยายาม unlock โทรศัพท์นะครับ และ Entrepreneur Elon Musk นะครับ หัวร้อนเรื่องอะไร รอฟังวันนี้ครับ ช่วงท้ายรายการครับ เซเลบที่มีเชื้อสายเอเชียนะครับ ออกมาเคลื่อนไหว หลังจากที่มีชาวเอเชียถูกเหยียดเชื้อชาติในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่าลืมติดตามกันนะครับ เริ่มต้นวันนี้ด้วย การเล่าถึงภาพรวมโควิดดีกว่าคุณจำเริญ ตอนนี้เนี่ยตัวเลขก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่จำนวนผู้ที่ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ สามล้านสามแสน คนแล้วครับ สหรัฐ ประมาณหนึ่งในสามคืออยู่ที่ หนึ่งล้านกับอีก แปดหมื่น กว่าๆ เสียชีวิตทั่วโลกนั้น สองแสนสามหมื่นห้าพัน คนนะครับ ปัจจัยที่คนจับตามองตอนนี้ก็คือเรื่องของการตรวจไปเท่าไหร่แล้วตรวจนี่คือตรวจว่าคนนี้มีภูมิคุ้มกันต่อโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับ ที่สหรัฐ
อืม
ตรวจไปแล้วก็มีความคืบหน้าคือ หก ล้านกว่าคนแล้วนะชุดตรวจก็ค่อยๆทยอยส่งไปที่ตามรัฐต่างๆ
อืม
เข้าใจว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เบสไลน์ของการส่งชุดตรวจไปที่รัฐต่างๆ สองเปอร์เซ็นต์ ของของจำนวนประชากรนะครับ ที่จะต้องคอยดูกันเลยสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือการผ่อนมาตรการล็อกดาวน์ให้เศรษฐกิจ ภาคต่างๆเนี่ยกลับมาดำเนิน ใกล้เคียงกับช่วง ก่อนเกิดโควิดระบาดในระดับที่เป็นไปได้มากที่สุดยังไงคงไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า อยากคนต่างๆก็ยังมีความกังวลอยู่นะฮะ รัฐที่ จับตาดูกันในวันนี้ก็คือเท็กซัสที่จะมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ให้ธุรกิจหลายส่วนจะเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยก็ได้กลับมาเปิดแต่ว่าคงค่อยๆเอ่อเพิ่มจำนวนศักยภาพในการรับลูกค้านะครับ
อืม
โดยที่ รัฐที่เป็นฮอตสปอตอยู่ที่มิชิแกนนะครับคุณจำเริญเพราะว่ารัฐนี้เนี่ยมี
อืม
landscape ด้านการเมืองที่น่าสนใจก็คือว่าตัวผู้ว่าการรัฐเนี่ยเป็นเดโมแครต แต่ว่าสภาของรัฐเนี่ยมีริพับลิกันคุมเสียงข้างมากอยู่ ล่าสุดที่ผู้ว่าการรัฐ เกรเชน วิทเมอร์ได้ลงนามในกฎหมายยืดระยะเวลาการใช้ Stay at Home Order ออกไป ปรากฏว่ามีคนไม่พอใจจำนวนมากนะครับ โดยผู้ที่เดินทางมาประท้วงเนี่ยมีถืออาวุธด้วยนะฮะ ในในบรรดาผู้ที่มาประท้วงหลายร้อยคนที่สำนักงานของรัฐที่เป็นศูนย์กลางด้านราชการมีมีหลายคนที่ถือปืน
ใช่
ซึ่งรัฐนี้เท่าที่ทราบเนี่ยถ้าใครพกปืนนี่จะต้องให้เห็นใช่ไหมครับ ให้เห็นให้เห็นเด่นชัด
อืม
กฎหมายต้องใช่พกไม่สามารถพกอย่างปกปิดซึ่งที่บ้านเราก็คงมีคลิปได้ได้เห็นกันนะฮะว่าแหมมีคนไปประท้วงแล้วมีปืนไรเฟิลเหมือนกับไปทำสงครามก็น่า
อืมค่ะ
ครับเพราะ
ตกใจ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเปิดรัฐบางรัฐมักจะมีปัจจัยเรื่องการเมืองภายในแต่ละรัฐผสมกันอยู่ด้วยนะฮะ
อืมใช่
สำหรับประเด็นด้านเศรษฐกิจเนี่ยคงจะต้องดูว่าสัปดาห์หน้าคุณจำเริญ ถ้าจะนับรวมทั้งหมดก็มีครึ่งประเทศถ้านับจำนวนรัฐนะ
อือฮึ
ที่จะเริ่มผ่อนมาตรการล็อกดาวน์ให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยกลับมาค่อยๆเปิดได้อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันอยากจะเสริมนิดนึงถึงเรื่องปากเรื่องท้องของเราก็คือว่าธุรกิจบรรจุเนื้อสัตว์ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช้กฎของฝ่ายบริหารบอกว่าห้ามปิดต้องเปิดในช่วงที่เกิดการระบาดเนี่ยตอนนี้มีคนติดเชื้อในภาคธุรกิจนี้นับพันคนครับถือว่าเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากในประเด็นดังกล่าว
อืม
ครับและจุดที่น่าสังเกตก็คือในรัฐต่างๆที่ยังมีการขยายมาตรการล็อกดาวน์ออกไปยังไม่เร่งรีบเปิดเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ว่าการเนี่ยจะเป็นเดโมแครตแล้วก็อยู่ทางด้านสองฝั่งทางด้านตะวันออกตะวันตกนะฮะก็ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการรักษาสถานการณ์ไม่ให้มีการระบาดมากขึ้นถ้าเผื่อว่าหันมาผ่อนปลนมากไปอีกด้านหนึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ขณะที่เราคุยกันเนี่ยเป็นวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคมซึ่งสำหรับกลุ่มแรงงานทั่วโลกก็ถือว่าเป็นเมเดย์เป็นวันแรงงานสากลแต่ปีนี้ที่น่าสังเกตคือปกติแล้วจะมีการกลุ่มแรงงานจะออกมาเดินมาเดินขบวนหรือว่ามาชุมนุมแสดงพลังปีนี้ไม่มีเพราะว่าท่ามกลางมาตรการล็อกดาวน์
อืม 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 ครับ
แต่ถึงจะไม่มีการออกมาแสดงความเป็นเอกภาพหรือพลังของกลุ่มแรงงานก็ตามเนี่ยองค์การแรงงานระหว่างประเทศให้ตัวเลขที่น่าตกใจสำหรับผู้ใช้แรงงานทั่วโลกเพราะว่าเตือนว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำให้คนใช้แรงงานเนี่ยทั่วโลกถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน ต้องตกงานหรือว่าชีวิตต้องเปลี่ยนไป
อื้อฮือ
จากจากจากวิกฤตครั้งนี้ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าน่าตกใจมากๆเลย
ค่ะ
อเมริกาคิดว่าจะมีคนตกงานประมาณสามสิบล้านแต่ทั่วโลกเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อื้อฮือ
อือฮึ
แล้ว ไอ แอล โอ หรือองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยก็ขอให้รัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยช่วยปกป้องคนที่ทำงานในแนวหน้าที่เรียกว่า frontline worker ซึ่งหมายถึงแหล่งบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปถึงผู้ป่วยหรือว่าคนที่อยู่ในระบบการทำงานสาธารณะนะครับที่ยังจะต้องที่เขาเรียกว่าเป็น
อืม
essential worker ที่ยังจะต้องรักษางานบริการต่างๆให้เขาคงอยู่คนขับรถเมล์คนขนส่งมวลชนต่างๆเหล่านี้จะต้องปกป้องคนเหล่านี้เขาให้มีอุปกรณ์ที่เพียงพอที่จะป้องกันตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้องค์การแรงงานระหว่างประเทศก็บอกด้วยว่าผลกระทบที่มากที่สุดที่จะมีต่อแรงงานนี่คือคนที่ใช้แรงงานอยู่ใน sector ที่เขาเรียกว่า informal sector ซึ่งก็หมายถึงว่าเป็นภาคของแรงงานที่อย่างไม่เป็นทางการผู้ประกอบอาชีพอิสระพูดง่ายๆ
อืม
ครับ
คนเหล่านี้เนี่ยไม่มีเงินเดือนประจำไม่มีการปกป้องคุ้มครองไม่มีกฎหมายไม่มีช่องทางอะไรที่จะมาร้องเรียนไม่มีค่าแรงขั้นต่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
อืม
gig economy หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระเหล่านี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้เขาบอกคนกลุ่มนี้เนี่ยรายได้เนี่ยอาจจะหล่นวูบลงถึง
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทั่วโลกเนี่ยมีคนที่อยู่ใน informal sector เนี่ยอยู่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขที่น่ากังวลสำหรับผู้ใช้แรงงานสำหรับคนที่มีเงินเดือนอยู่หรือนะฮะก็อาจจะช่วงนี้ก็อาจจะถูกปลดถูกอะไรไปแต่คนที่อยู่ใน informal sector เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าน่าวิตก จากเรื่องแรงงานมาอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีเป็นความพยายามของ แมคโดนัลล์ เป็นเชนใหญ่เรื่องฟาสต์ฟู้ดในเนเธอร์แลนด์เขาทดลองที่เมืองอาร์เฮนที่ว่าถ้าเผื่อว่าเขาจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งในเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยล็อกดาวน์จนถึง สิบเก้า พฤษภาคมแต่แมคโดนัลล์ที่ที่ที่นั่นเนี่ยเขาเตรียมว่าถ้าเผื่อเขากลับมาเปิดอีกครั้งเนี่ยเขาจะให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะเข้าไปกินในร้านได้แต่ต้องห่างกันคนละประมาณห้าฟุตหรือว่าเมตรครึ่งจะทำจุดในพื้นที่ที่การยืนรอไว้เด่นชัดว่าคนจะยืนอยู่ที่วงกลมไหนแล้วก็จะเดินต่อไปที่วงกลมไหน
ครับ อืม
ลูกค้าอาจจะนั่งกินที่โต๊ะได้แต่การส่งเนี่ยจะใช้อุปกรณ์เป็นล้อแล้วก็ไปส่งถึงโต๊ะนะฮะไม่มีการสัมผัสระหว่างผู้คนพนักงานที่ทำงานก็อาจจะอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์แล้วก็มีม่านหรือว่ามีเป็นแผ่นพลาสติกกั้นนะครับซึ่งก็เริ่มเห็นหลายแห่งเหมือนกันในอเมริกานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าจะเป็นรูปแบบของ
อืม
แมคโดนัลล์ ที่จะเอามาใช้ แมคโดนัลล์ ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยซึ่งเขามีสาขาอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน แห่งเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยเขาต้องปิดไปแล้วประมาณหนึ่งในสี่ด้วยกันแต่ว่า
อืม
ธุรกิจต่างๆก็คงจะต้องหาสูตรหรือหาวิธีว่าถ้ากลับมาเปิดอีกครั้งเนี่ยจะทำยังไงถึงจะรักษาความปลอดภัยและที่สำคัญคือทำยังไงลูกค้าถึงจะสบายใจ ที่จะกลับไปแล้วรับบริการ
อืม
อีกครั้งครับ
ครับ นั่นก็เป็นตัวอย่างของภาคเอกชนนะครับที่พยายามปรับตัวกับความจริงในยุคใหม่หลังโควิด
อือฮึ
มีบริษัทหนึ่งที่ออกมาแก้รำคาญคือเราก็ใช้โทรศัพท์ที่ใช้ facial recognition ในการเปิดปิดปลดล็อกโทรศัพท์ให้มาใช้ได้บางทีโทรศัพท์เราใส่หน้ากากเนี่ยครับเราโทรศัพท์เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะอ่านหน้าเราได้แล้วก็จะ
อืม
มันก็จะต้องบอกเอาไปใส่รหัสล่าสุดนะครับหลายคนที่เป็นลูกค้า iPhone เนี่ยเขาก็พยายามคิดหาทางออกให้เรื่องนี้ ก็คืออยู่ในขั้นทดลองครับว่าระบบ iOS สิบสามจุดห้า เนี่ยจะจะทราบเลยว่าคุณกำลังใส่หน้ากากอยู่แล้วก็จะให้ปลดล็อกด้วยรหัสแทนแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะสามารถอ่านหน้าของคุณขณะใส่หน้ากากว่าเป็นคุณ แต่ว่ารับรู้ได้ว่าคุณกำลังใส่หน้ากากอยู่ก็คือพูดง่ายๆว่าเซฟขั้นตอนความงงของโทรศัพท์ว่าเราอ่านหน้าคุณไม่ได้แต่ว่าจะรู้เลยว่าคุณใส่หน้ากากอยู่ใส่รหัสเถอะนะก็
อืม
อืม
เป็นการ สนับสนุนนะให้คนใช้มาตรการป้องกันคือใช้หน้ากากป้องกันรวมทั้ง ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า บริษัท Apple แล้วก็ Google เนี่ยจะร่วมมือกันในการพัฒนาระบบที่ทำให้คนเนี่ยทราบว่าตนเองเนี่ยได้เข้าใกล้ไปอยู่ในจุดเสี่ยงของการติดโคโรนาไวรัสหรือไม่นั่นก็เป็น
อืม
นวัตกรรมใหม่ๆครับคุณจำเริญที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและสุขภาพ
อือหือแต่นี้พูดถึงสุขภาพอีกด้านหนึ่ง เราก็ได้ยินได้ฟังกันข่าวดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือยาของบริษัทจีลีดนะฮะ เรมเดซิเวียร์เนี่ย
อือฮึ
มีความสามารถในการจะช่วยในการที่ว่าทำให้คนป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแต่อันนั้นเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการต่อสู้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นยาที่บำบัดคนที่ป่วยแล้ว อาจจะมีโอกาสที่ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและเป็นยาที่ใช้ฉีดเข้าเส้นเลือดแต่ความหวังของโลกในตอนนี้มันอยู่ที่วัคซีน
ครับ
และวัคซีนเนี่ยตอนนี้ก็ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยทุกประเทศที่มีนวัตกรรมหรือมีขีดความสามารถทางเทคโนโลยีเนี่ยพยายามจะเร่งพัฒนาวัคซีน ก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อคิดนะก่อนหน้าที่จะมีวิกฤตโควิดแล้วก็บอก Data หรือข้อมูลเนี่ยสำคัญมากเลยที่จะทำให้ธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจไปได้มีการทำ Data Mining ทำเหมืองข้อมูลใช้ Data เป็นประโยชน์
ครับ
แต่เนี้ยวิกฤตอันเนี้ยมันทำให้เห็นภาพแล้วว่า นวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยประเทศไหนที่สามารถพัฒนาวัคซีนมาได้ก่อนฟื้นตัวได้เร็วกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะงั้นมันกลายมาเป็นจุดที่สำคัญว่าอะไรที่ทำให้ประเทศรอดพ้นจากวิกฤตนั้นนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทุกประเทศหลายประเทศพยายามจะเร่งพัฒนา ตอนนี้มีตัวเลขขององค์การอนามัยโลกมีความพยายามจะพัฒนาวัคซีนที่จะใช้ป้องกันการติดโควิด สิบเก้า อยู่ประมาณร้อย ร้อยวัคซีน แต่ที่เข้าตาหรือว่าเข้าข่ายจริงๆเนี่ย
อืม
ที่อาจจะได้เห็นผลเนี่ยมีอยู่ประมาณแปดเท่านั้นเอง แล้วแปดเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ย อยู่ในจีนนะครับในอเมริกาก็มีแล้วก็ในอังกฤษซึ่งซึ่งมีความคืบหน้านะครับ
อืม
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์เนี่ย เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ นายแพทย์แอนโทนีฟาวชีผู้อำนวยการสถาบันโรคติดเชื้อแล้วก็โรคภูมิแพ้มาบอกว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ต้องการเนี่ย มกราสามารถจะทำได้แต่ว่าเงื่อนไขมันอยู่ที่ว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปได้เป็นไปได้ตามแผนก็คือว่าปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้ผลนะครับ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าประเด็นในการพัฒนาวัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะทำมา แล้วจะเอามาใช้ได้เลยมันจะต้องรับประกันหนึ่งปลอดภัยไม่เกิดผลข้างเคียงผลข้างเคียงหนึ่งของวัคซีนก็คือว่ามันอาจจะสิ่งเกิดขึ้นที่เขาเรียกว่า
อืม
ปฏิกิริยาตอบโต้กลับจากภูมิต้านทานของตัวเราเอง
ครับ
ต่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปและยิ่งทำให้อาการเนี่ยแย่ยิ่งกว่าการได้รับเชื้อเพราะฉะนั้นนักนักวิจัยต้องต้องการจะพยายามเรื่องเลี่ยงเรื่องนี้นั่นคือปลอดภัยสองคือใช้ได้ผล ในการที่จะป้องกันการติดเชื้อสามคือจำนวนโดสเนี่ยใช้เท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสม แล้วประเด็นที่สี่สำคัญที่สุดจะผลิตได้อย่างไร ให้ได้ทันกับความต้องการ เราจะเห็นสัญญาณตรงนี้จากในอังกฤษกับในอเมริกาตอนนี้ว่าก่อนหน้าที่จะมีผลที่ชัดเจนเนี่ยรัฐบาลสองประเทศนี้เริ่มละเริ่มเตรียมการในการผลิตละในเรื่องของโลจิสติกจัดหางบประมาณแล้วก็จัดหาบริษัท ที่พร้อมจะผลิตได้อย่างอเมริกานี่คือจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
อืม
ให้พร้อมเลยว่าถ้าเผื่อว่ามีตัวไหนที่สำเร็จได้เนี่ยคุณสามารถเดินเครื่องและผลิตได้เป็นร้อยร้อยล้านชุดเลย
ค่ะ
อืม
แล้วพูดแล้วพูดถึงวัคซีนเนี่ยมีผมผมเสริมอีกนิดหนึ่งวัคซีนเนี่ยตอนนี้มันมีนวัตกรรมใหม่เดิมทีวัคซีนเนี่ย เขาใช้เอาเชื้อที่ตายแล้วแล้วก็มีฤทธิ์อ่อนๆมา
ครับ
แต่วิธีนั้นนะมันยาวนานแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องประกันว่าสำหรับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ผลงั้นตอนนี้เนี่ยเขาใช้นวัตกรรมหรือแนวคิดใหม่ ก็คือเขาเรียกว่าเป็น อาร์ เอ็น เอ วัคซีน อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยหมายถึงว่าเป็นวัคซีนเนี่ยที่จะอาศัยโมเลกุล ของของไวรัสที่ส่งสัญญาณให้สร้างโปรตีนเขาไม่เอาไม่เอาเชื้อทั้งทั้งหมดแต่ว่าจะจำลองตัวตัว โมเลกุลตัวนี้แล้วฉีดโมเลกุลเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเนี่ย จับสัญญาณว่าอ๋อถ้าโมเลกุล
อืม
อืม
ตัวนี้เข้ามาแล้วมันจะมาผลิต โปรตีนของวัคซีนร่างกายจะได้ตอบโต้เป็นการ
อืม
เพื่อซ้อมให้ร่างกายเนี่ยได้สามารถรับมือได้ก็หวังว่าอันนี้
อ่า
ค่ะ
เป็นวิธีหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งว่าก็คิดว่าในไม่อีกไม่กี่เดือนเราคงจะได้เห็นได้ยินข่าวดีกันมากขึ้นครับ
อ่าฮะ โอเคอยากจะ ใช้ช่วงเวลาตรงนี้พูดถึงคนดังสองคน ผมเริ่มก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวคุณวรังคณามีคนหนึ่ง คือช่วงโคโรนาไวรัสเนี่ยใครๆก็รู้สึกแบบดาว รู้สึกหดหู่ รู้สึกว่าจิตตก แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเบิกบาน รอยยิ้ม แล้วก็ความประทับการใช้ชีวิตแบบเต็มอิ่ม ก็คือโอปราห์วินฟรีนะครับ โอปราห์วินฟรีเนี่ยใช้บทบาทของเธอตรงนี้เนี่ยในช่วงโคโรนาไวรัสระบาดในเดือนในเดือนพฤษภาคม
อือฮึ
คือจะมีคนจำนวนมากเลยในอเมริกา จบการศึกษาม.
อืม
ปลายกับจบมหาวิทยาลัย
อือฮึ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญหรือว่าหลักกิโลของชีวิตที่สำคัญมากๆ แต่ปรากฏว่าจะไม่มีโอกาสเฉลิมฉลองเหมือนปีอื่น เพราะว่ามาตรการต่างๆ เพื่อดูแลด้านสุขภาพด้านสาธารณสุขของคน ก็เลยจัดโอปราห์วินฟรีก็เลยจะเป็นเหมือนกับเป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์สำหรับคนทั่วโลกที่จะจบในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งเธอจะอยู่บน Facebook วันที่
อืม
สิบห้า นะฮะ แล้วก็
ค่ะ
สิบห้า พฤษภาคม แล้วก็จะเป็นผู้ที่กล่าวสุนทรพจน์สำหรับเด็กจบใหม่
อือฮึ
ใน ในปีนี้ Class of สองพันยี่สิบ
อืม ค่ะ
อืม
ก็นั่นก็เป็นเรื่องของคนดังคนหนึ่งแหละ และอีกคนหนึ่งที่คุณว่างคณาจะมาเล่าให้ฟังนี่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่นึกถึงนวัตพอพูดถึงนึกถึงนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะนึกถึงการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ก็คือคนที่คุณรัตพลว่านี่นะคะ ก็คือ อีลอน มัสก์ นะคะ มหาเศรษฐีนักธุรกิจ ซี อี โอ บริษัท Tesla และ SpaceX นะคะ แต่ว่า อีลอน มัสก์ เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ตกเป็นข่าวอยู่บ่อยๆ แล้วก็หลายครั้งนะคะ ที่ตกเป็นข่าวนี่ก็เพราะว่าคำพูดคำจาที่ค่อนข้างจะหวือหวาท้าทายพอสมควรนะคะ หรือความหัวร้อนของแกเนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยค่ะ ที่ตกเป็นข่าวนี่ค่ะ เพราะว่า อีลอน มัสก์ ออกมาพูดจาต่อต้านคำสั่งให้ประชาชนอยู่บ้านหรือ stay at home นะคะ ของสหรัฐนะคะโดยที่
อืมอืม
อีลอน มัสก์ ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงค่ะ บอกว่าการมีคำสั่งให้ประชาชนอยู่ที่บ้านเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นการบังคับให้คนจำคุกตัวเองอยู่ในบ้าน เป็นการละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐนะคะ แล้วนอกจากนี้เขายังบอกว่าการจับและปรับประชาชนที่ละเมิดคำสั่งให้อยู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นออกออกจากบ้านเนี่ยนะคะ แล้วออกมาเดินเพ่นพ่านเนี่ย ยังเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นการกระทำของเผด็จการขวาจัดระบบฟาสซิสต์อีกด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้คืนเสรีภาพให้ประชาชนอเมริกันได้แล้วถึงเวลาแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งแน่นอนค่ะ พออีลอน มัสก์พูดออกมาอย่างนี้แล้วนะคะ ก็มีปฏิกิริยาทั้งสองฝั่งนะคะ โดยที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็เป็นคนที่เห็นด้วย ซึ่งคนที่เห็นด้วยเนี่ยนะคะ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีในซิลิคอนวัลลีย์นะคะ ที่เขาก็มองเห็นหรือเห็นคล้ายกันว่าการการมาตรการล็อกดาวน์หรือว่าการไม่ให้ประชาชนประชาชนออกจากบ้านเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
มีผลเสียทางเศรษฐกิจทางสังคมมากกว่าการระบาดของโคโรนาไวรัสเสียอีก ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ประชาชนแล้วก็คนดังเองก็ออกมาพูดว่าคำพูดของอีลอน มัสก์เนี่ยค่ะไร้ซึ่งความรับผิดชอบต่อสังคม บางคนก็บอกว่าน่าเสียดายนะที่เขาทำบริษัทเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์พูดอย่างนี้ออกมาได้ยังไงนะคะ
อืม
แล้ว
อือฮึ
คนก็
<chuckles>
ยังวิจารณ์อีลอน มัสก์ด้วยว่า เป็นคำพูดที่จะว่าไปแล้วคือเหมือนเห็นแก่ตัวนะคะ เพราะว่า อีลอน มัสก์เนี่ยค่ะเป็น ซี อี โอ ของบริษัท เทสลา ที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็
อืม
โรงงาน เทสลา เนี่ยค่ะอยู่ตั้งอยู่ที่เมืองฟรีมอนต์ เขตอาลาเมดาในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่ง เขตอาลาเมดาเนี่ยค่ะเป็นเขตหนึ่งที่มีการยืดเวลาให้ประชาชนอยู่บ้านหรือ stay at home order เนี่ยนะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าบริษัทโรงงานผลิตเทสลาเนี่ยก็คือยังจะไม่มีคนมาทำงาน และยังจะต้องปิดทำการต่อไปนั่นเอง แล้วก็เลยหลายคนก็เลยมองว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองมากกว่าที่จะเห็นแก่สุขภาพและความปลอดภัยของพนักงานและของสังคมค่ะ
อืม อืม
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของ คนดังนะเราก็ยังจะไม่หยุดแค่นี้เราก็ยังมาสู่คนดังวงการบันเทิงบ้างดีกว่าคุณรัศมน เซเลบริตี้ที่ตอนนี้ออกมาเคลื่อนไหวเพราะว่า
ค่ะ
คนเชื้อสายเอเชียเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการก่อกวนรังควานด้านเหยียดเชื้อชาติสีผิวอันเนื่องมาจากโคโรนาไวรัส คนดังวงการฮอลลีวูดนี่มีปฏิกิริยากันอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ขออนุญาตเริ่มก่อนนะคะว่านอกจากคนดังเองแล้วเนี่ย อันนี้ตัวดิฉันเองก็เพิ่งเจอมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าอยู่ที่กรุงวอชิงตันแล้วจะไม่เจอนะ ซึ่งก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่เคยเจอแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
คือด้วยความที่ไวรัสเนี่ยระบาดมากขึ้นดิฉันก็เลยต้องแต่งตัวแบบมิดชิดมากขึ้น ก็โอเคใส่หน้ากาก ซึ่งตอนนี้นี่การใส่หน้ากากในกรุงวอชิงตันคือไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติแล้วทุกคนก็ใส่กัน แต่ดิฉันก็คืออาจจะไป one step ahead ก็คือใส่หมวกไหมพรมด้วย แล้วก็เก็บผมให้หมดก็จะเป็นเหมือนเณรน้อยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าโอเคเรากลับบ้านมาเราอาบน้ำทุกวันแต่เราไม่ได้สระผมทุกวัน
อืม อืม
ดิฉันก็เลยต้องเก็บผมไปด้วย แล้วก็วันก่อนก็คือเดินไปซื้อ grocery ไปซื้อของที่ grocery แล้วก็มีฝรั่งที่เขายื่นอยู่แถวๆนั้นน่ะ เขาก็หันมาเห็นดิฉัน เขาสะดุ้งแบบ แบบสะดุ้งจริงๆอะ แล้วเขาก็รีบเดินหนีไปเลย
อืม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นทั้งสองอย่างก็คือหนึ่งเป็นคนเอเชียด้วย แล้วก็สองอาจจะแต่งตัวเหมือนคนป่วยด้วย
เขา
ครับ
ก็ก็เลยจะเจออะไรแบบนี้
ตกใจเขาตกเขาตกใจว่าเห็นเณรน้อยหรือเปล่า
ก็อาจจะทั้งอาจ
<laughs>
ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ
แต่ว่าเออก็เป็นครั้งแรกที่ก็ก็ได้เจอเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ โอเค ก็กลับเข้าเข้าเรื่องประเด็นกันเนาะว่าเรื่องของคนเอเชียนอเมริกันเนี่ยค่ะ ที่ต้องเผชิญกับการถูกเหยียด ซึ่งอันนี้เนี่ยคือทาง เอฟ บี ไอ เขาก็รายงานกันอย่างเป็นทางการเลยนะคะ ว่ามีอาชญากรรมแล้วก็มีการคุกคามชาวเอเชียนอเมริกันมากขึ้นตั้งแต่ช่วงการระบาดของไวรัสที่เราก็ทราบกันดีว่าก็มีต้นกำเนิดมาจากเมืองอู่ฮั่นในจีนแล้วก็แม้แต่ตัวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองค่ะ ก็เรียกไวรัสชนิดนี้ว่าไวรัสจีนเช่นกัน คือเขาเคยเรียกอยู่ในช่วงหนึ่ง ซึ่งเหล่านักแสดงเซเลบริตี้ค่ะในวงการฮอลลีวูดเนี่ยก็เข้าร่วมแคมเปญที่ชื่อว่า Wash the Hate หรือว่าล้างความเกลียดนะคะ กับบริษัทเอเจนซี่ ไอ ดับเบิลยู Group ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มเอเจนซี่ที่เน้นการตลาดสำหรับกลุ่มลูกค้าชาวเอเชียนอเมริกัน
อือฮึ
ซึ่งในแคมเปญนี้เนี่ยบรรดานักแสดงแล้วก็เซเลบริตี้ก็มาล้างมือกันค่ะพร้อมกับกล่าวว่าสิ่งที่จะช่วยให้เราต่อสู้กับไวรัสได้ไม่ใช่ความเกลียดชังแต่ว่าเป็นความสะอาดต่างหาก ซึ่งกระแสการ
อื ม
การเหยียดชาวเอเชียนอเมริกันเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดความกังวลขึ้นเพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยกระแสเอเชียในฮอลลีวูดเนี่ยมาประสบความสำเร็จขึ้นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเช่น
อือฮึ
อื
อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง Parasite ที่ชนะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์หรือว่าภาพยนตร์เรื่อง Crazy Rich Asian ที่ก็เป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จใน
ม อืม
Box Office เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น Sandra Oh ค่ะที่เป็นนักแสดงหญิงชาวเอเชียนคนแรกในรอบ สามสิบเก้า ปีเลยที่ได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีลูกโลกทองคำซึ่งเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่มาแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์การถูกเหยียดนะคะก็มีอย่างเช่นนักแสดงหญิงชาวเอเชียนเชื้อสายแคนาดาที่อยู่ที่แคนาดาคือโอลิเวียเชงเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องที่เธอทำงานอาสาสมัครอยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์
ครับ
เธอบอกว่าเธอเห็นผู้ชายคนนึงค่ะเลื่อนกระจกรถลงมาด่าผู้หญิงสูงวัยชาวจีนคนหนึ่งด่าว่านี่เป็นความผิดของเธอแล้วก็ปาขยะใส่เขา
อืม
ซึ่งเชงเนี่ยบอกว่าชาวเอเชียตอนนี้เนี่ยก็คือต้องระวังกันมากขึ้นหรือว่าถ้าจะออกไปซื้อของเนี่ยถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยก็อาจจะต้องหาเพื่อนไปด้วยซึ่งเหตุการณ์พวกนี้ค่ะมันทำให้เธอเกิดสิ่งที่เหมือนเรียกว่า
อือฮึ
flashback น่ะที่เหมือนกับว่าคอยย้ำเตือนความทรงจำสมัยที่เธอเองก็เคยถูกกลั่นแกล้งสมัยเป็นเด็กแล้วก็สมัยเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน
ครับ
ค่ะแล้วก็นักแสดงอีกคนนึงที่เจอกับเรื่องราวของการถูกเหยียดก็คือจือมาค่ะเขาบอกว่าไปซื้อของที่ร้านในแคลิฟอร์เนียแล้วก็ถูกผู้ชายคนนึงขับรถมามาจอดแล้วก็จ้องหน้าเขาแล้วก็บอกว่านายอ่ะต้องไม่ถูกต้องถูกกักตัวนะแล้วก็ขับรถหนีออกไปซึ่ง
อืม
อืม
จือมาเนี่ยก็
ครับแล้วถ้าเขาได้ออกออกมารณรงค์อะไรกันบ้างครับดาราเหล่านี้
ก็รณรงค์อย่างที่อ่านกลับไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเขาก็ได้ร่วมแคมเปญอ่าในการ
ครับ
ในในแคมเปญล้างมือที่เหมือนกับเป็นการรณรงค์ว่าสิ่งที่จะต่อสู้กับความเกลียดชังเรื่องเอ่อสิ่งที่จะต่อสู้กับไวรัสได้เนี่ยก็คือการทำตัวให้สะอาดการล้างมือไม่ใช่การมาเ
อือฮึ อืม
อืม
หยียดเชื้อชาติหรือว่าเป็นการ อ่าเป็นการบอกให้คนเอเชียเนี่ยไปกักตัวมันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
อืมครับคือพูดง่ายๆว่าพยายามที่จะเน้นไปหาที่อะไรคือเป็นทางแก้ไขหรือว่าทำให้
อันนี้ได้
อืม
คนปลอดภัยมากกว่าที่จะมากล่าวโทษคนเอเชียนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ครับ พูดถึงคนเอเชียเนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์แห่งความสูญเสียของวงการฮอลลีวูดเพราะว่ามีดาราดัง
ค่ะ
เอ่อเชื้อสายอินเดียนะครับเอร์ฟานคานที่เสียชีวิตไป
อือฮึ
ฝากฝีมือไว้มากมายนะครับทั้งหนังเล็กหนังใหญ่นะครับภาพยนตร์ที่
ค่ะ
ได้รับรางวัลแล้วก็เป็นที่พูดถึงมากก็คือ Life of Pi รวมถึงหนังเล็กๆอย่าง
อือฮึ
Lunchbox นะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นหนังปิ่นโตชาวอินเดียเนี่ยนะครับก็ ถือว่าเป็นความสูญเสียแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้หรือว่าที่จะลืมไปไม่ได้เลยว่า เอียร์ฟันคานได้ฝากฝีมือไว้ก็คือเรื่องเอ่อ Slumdog Millionaire นั่นเองนะครับ
อืม
ที่แสดงเป็นตำรวจใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับครับงั้นวันนี้พวกเราก็ลาไปด้วยข่าวนี้และความทรงจำดีๆของนักแสดงฝีมือเยี่ยมชาวอินเดียกันนะครับผมก้องเป็นตัวแทนของ วี โอ เอ Thai วันนี้ลาผู้ติดตามเราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ